ใกล้ปีใหม่ เบิ่ง หลั่งไหลกัน
แองอ๋อโธ่
บอกกันเลยนะครับ ของจริงนี่แหละสิ่งที่หลายคนเรียกว่าสนามบินแทบแตกนะครับ เบิ่ง หลั่งไหลกันมาป๊อด สุดยอดจริงๆนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลย
ป้านั่นผมบอกกี่แรงใส่เข้ามามืดฝ่ามัวดินเลยบ่
แม่นตัวน่ะ แม่นตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอัปเดตนะฮะล่าสุดสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้จะทะลุสามสิบห้าล้านคนแล้วนะครับอัปเดตล่าสุดวันนี้นะครับบ่าวโบกมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณเวลาตอนนี้เก้านาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว สุดยอดนะฮะประเทศไทยนะครับผู้ใดบ่ได้มาถือว่าเชยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเขาดาวปีนี้ อลังการแน่นอนนะครับล่าสุดนี้เลยครับสุวรรณภูมิตื่นตาตื่นใจ ไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้านะฮะที่ทางผู้ชมเห็นด้านหน้านี่คือเป็นจุดที่ ขาเข้านะฮะขาเข้าประเทศไทยนะครับมุ่งหน้า เป็นจุดนัดพบนะฮะที่จะเชื่อมต่อไปยัง รถโดยสารสาธารณะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่นะครับรถเมล์หรือว่ารถตู้นะครับรถบัสนะฮะที่จะมาคอยรับนักท่องเที่ยวหรือว่าญาติพี่น้องที่มาจากต่างประเทศนะครับโอ้โห นะฮะ ของจริงของแท้แน่นอนนะฮะประเทศไทยเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้บ่าวโบเองภูมิใจนำเสนอนะครับจากจุดนี้นะครับพี่น้องเนาะตอนนี้จะทะลุสามสิบห้าล้านคนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะคาดว่าปีหน้าสี่สิบล้านคนแน่นอนครับ บันไดเลื่อนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จักสิบรรยายแนวใดจักสิอธิบายแนวใดนะครับ อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นเด้นี่คือการท่องเที่ยวที่บอกกันเลยว่า จะบอกว่ามั่นคงก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกปี ประเทศไทยโกยเงินจาก การท่องเที่ยวโอ้โหมากมายมหาศาลเลยเนาะพี่น้องเนาะมองไปไกลๆมองไปไกลๆจะเห็นได้ว่า มีนักท่องเที่ยวที่กำลังเนี่ยแบกเป้นะครับ ลากกระเป๋าลากสัมภาระเพื่อจะเดินทาง เข้าสู่ย่านแหล่งท่องเที่ยวนะครับพร้อมที่จะเข้าดาวปีใหม่นะครับ จากจุดนี้นะครับทางออกทางที่สี่นะครับจะมองเห็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางนะครับ เพื่อจะมาขึ้นรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับ หรือว่าเป็นรถบัสนะครับที่มีพี่น้องมารอถ่า ต้อนรับ เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับจะมีรถตู้นะครับที่เป็นบริษัทนะครับหรือว่ารถตู้ที่เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ มารับนักท่องเที่ยวอย่างที่เห็นตรงหน้านี้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คาดว่าจะทยอยนะฮะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะช่วงเช้าจนไปฮอดช่วงบ่ายนะฮะมื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่า อัปเดตให้ได้เห็นนะฮะช่วงเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้ จะเป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว ต่อมาครับ มื้อนี้บ่าวโบ้กลับมากับหนุ่มลาวบ่าวกี้แหล่งเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพื่ออยากจะมาพิสูจน์ของจริงของแท้ประเทศไทยเป็นเฉกเช่นไรสำบายดีหนุ่มลาวบ่าวกี้แหล่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวนะครับ วันนี้บ่าวกิแหลงกับบ่าวโบ้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็ได้มาเห็นของจริงนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไทยช่วง เทศกาลเคาน์ดาวน์แม่นบ่ ใกล้ปีใหม่เบิ่ง หลั่งไหลกันมาหอบสัมภาระกระเป๋าน่าจะอยู่หลายวันอยู่นะครับ แบบนี้ คนไทยที่ว่ารับทรัพย์เข้าเต็มๆนะครับ หรือว่ารายได้เข้าเต็มๆนะครับ ก็คือหลั่งไหลกันมานะครับก็ยินดีนำประเทศไทยหรือว่าคนไทยทุกท่านนะครับ ที่ดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวทุกแผนกนะครับทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วติดใจกลับไปบ้านก็บอกญาติบอกพี่บอกน้องมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เที่ยวอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาไทยก็ตอนนี้ก็สามสิบสี่กว่าล้านแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อมูลก็ สามสิบสี่ จุด
คาดว่า คาดว่าปีหน้า
สามสิบห้า
ทะลุสี่สิบแน่นอนปีหน้า
ปีหน้าบ่อ๋อ
รุ่นรุ่นทะลุสี่สิบ
ปีสิมา ปีสิมานี่สามสิบห้าล้าน
บ่าวกี่แหลง เพิ่นคือมาเที่ยวประเทศไทยหลายแท้บ่าวกี่แหลงเพิ่นติดใจอิหยังบ่าวกี่แหลงรู้บ่
โอ้สถานที่น่าจะสถานที่ทุกอย่างสะอาดสวยงามแบบนี้ แล้วก็คนไทยใจดีนะครับต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแม่นบ่ค่ะผู้ใดหน้าบูดใส่ไผสิอยากมาเจ้าว่าบ่
วายบ่าวโบคนหนึงแหล้วพี่น้องเอ๋ยไปซื้อของร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าบริการบ่ดีบ่อยากอุดหนุนเด้
เอาไว้ แม่น
นี่ฮะ
อันนี้คือเข้ามาแต่ด่านแรกแล้วเพิ่นก็ยิ้มใส่ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสก็คือ Welcome to Thailand นะครับยินดีต้อนรับทุกเชื้อชาตินะครับไม่จำแนกชนชาติชนชั้นศาสนาอิหยังนะครับเข้ามาถูกต้องนะครับมีพาสปอร์ตนะครับคนไทยยินดีต้อนรับหมดนะครับ
เอาจั่งซี้บ่าวกี่แหลงเอาจั่งซี้เป็นหยังคือเป็นหยังบ่าวกี่แหลงถึงอยากจะมาเห็นภาพบรรยากาศสดๆแบบนี้
อ๋อบ่ก็แลงก็อยากเบิ่งช่วงวันเวลาที่ว่าใกล้เคาต์ดาวน์นะครับจะมาเยอะกว่าปกติบ่ครับมาเห็นแล้วก็โอ้กำลังทยอยมาทางนั้นถือว่า
อ่าโถ่
เยอะมากๆกว่าวันธรรมดานะครับช่วงนี้ก็ถือว่าน่าจะมีเคาต์ดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกที่กทมนะครับหลายจุดเลยนะครับจุดสำคัญก็คือไอคอนสยามนะครับมีนักร้องนะครับหรือว่าดาราระดับโลกอย่างลิซ่าก็มานะครับหลายคน้ก็มาเตรียมตั๋วรอชมก็มีเดะนี่มาแต่ต่างประเทศก็มี
โอ เพื่อจะมาชมอ่าอ่านักร้องชื่อดังที่ชื่นชอบลิซ่านะฮะท่านผู้ชมครับ
แม่นหรือว่ามาชมพลุพลุรักโลกนะครับซึ่งมีความใหญ่ยาวมากๆนะครับแล้วก็อลังการสุดๆนะครับใหญ่ที่สุดในไทยแล้วล่ะครับที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีความยาวตั้งว่าสี่
คุณบ่าวกี่แหลง
หนึ่งพันสี่ร้อยเมตรนะครับ
โอ้โหเป็นตาอยากมาเป็นตาอยากมาเด้บ่าวกี่แหลง
กิโลกว่า แม่นตาเบิ่ง
เบิ่งบ่าวกี่แหลงเบิ่งกันนะบ่าวกี่แหลงป๊าดโธ่หลั่งไหลกันเข้ามา
ใช่ๆแม่นๆหลายอีหลีมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะฮะเราอัปเดตกันอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยบ่าวกี่แหลงนะฮะวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับอัปเดตให้เบิ่งให้เห็นให้สัมผัสเด้อ
อีก
นะฮะ
สามสี่วันข้างหน้าก็ปีใหม่แล้วนะครับ
เบิ่งฝั่งนี้บ่าวกี่แหลงเบิ่งฝั่งนี้นี่เพิ่นลากกระเป๋าใบบักใหญ่เข้ามาบ่าวกี่แหลง
แม่นๆ
เพิ่นลากกระเป๋าใบมาฮือมาเลยเข้ามา
น่าจะมาอยู่ป๊าดเด้อ
จากมุมนี้บ่าวกี่แหลงป๊าดโธ่
บอกได้เลยนะครับของจริงนี่แหละสิ่งที่หลายคนเรียกว่าสนามบินแทบแตกนะครับเบิ่งหลั่งไหลกันมาป๊าดเด้อสุดยอดจริงๆนะครับมืดฟ้ามัวดินมาเลย
ปานนั้นพุ่นบ่าวกี่แหลงใส่เข้ามามืดฟ้ามัวดินเลยบ่
แม่นตั่วน่ะ แม่นตั่วพู้ทางข้างล่างอะ
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสนามบินสุวรรณภูมิแตกแล้วบ่าวกี่แหลงของจริง
สุดยอดมากๆนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะฮะพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นว่าสถานการณ์หรือว่าเอ่อการท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นเช่นใดเบิ่งเอาจากสนามบินสุวรรณภูมินี่แค่มื้อเดียวได้บ่าวกี่แหลง
แม่น มื้อเดียว น่าจะวันละแสนกว่า
ก่อนหน้าสิส่ำใดเนาะบ่าวกี่แหลงเนาะนี่คือสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลากหลายเชื้อชาตินะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือจุดศูนย์รวมของของโลกเลยก็ว่าได้ประเทศประเทศไทยนะบ่าวกี่แหลงเนาะ
เข้าสนามบินน่ะ แม่น แม่น
ประเทศไทยบ่แม่นทางผ่านแน่นอนบ่าวกี่แหลงเชื่อได้ว่าประเทศไทยนะ
แม่นคือจุดหมายปลายทาง
จุดหมายปลายทางที่ผู้คนอยากมาผู้ใดบ่ได้มาประเทศไทยถือว่าเชยได้บ่าวกี่แหลงนะ
สัมผัส แม่น
ประเทศไทยเปรียบเหมือนเหล็กนะฮะเหล็กกล้าที่ดึงดูดนะฮะ
นักท่องเที่ยว
ผู้คนทั่วโลกเลยนะบ่าวกี่แหลงให้มาเยือนนะโอ้โหหอมปากหอมคอพี่น้องเอ๋ยนะฮะต่อไปคลิปหน้าบาโบจะไปอัปเดตเนี่ยฮะสถานที่ที่เป็นสถานที่ชื่อดังระดับโลกว่าจะเป็นวัดพระแก้วเนาะ
โอ้โฮ แม่น
และก็แลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองไทยเนาะพี่น้องปีนี้นะบ่าวกี่แดงนะฮะไอคอนสยามจุดพลุนะฮะเป็นหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งสถานที่ที่ถ่ายทอดสดนะฮะระดับโลกเลยนะบ่าวกี่แดง
คนชมหลายล้านแน่นอน
แม่นนะเอ้าพี่น้องเอ๋ยนะคลิปนี้วิดีโอนี้บาโบฝากไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาโบในการนำเสนอของบ่าวกี่แหลงนะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเขาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวกี่แหลงเบิ่งนี้พุ่นนะ
โอ้โฮ
อ๋อโธ่
เยอะจริง ๆ นะครับ
อ๋อเริ่มมากันหลายแล้วบ่าวกี่แหลงแสดงว่าเครื่องบินเริ่มลงแล้วบ่าวกี่แหลงเอ๋ย
ใช่ ๆ แม่น ๆ
อ๋อพี่น้องไปไปบ่าวกี่แหลง
ไปเบิ่งข้างหน้าบ่
สำบายดีไป
สำบายดีครับ